และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Dragonball Dragonball ครับได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายเรื่องไซอิ๋วนะครับโดยพื้นฐานตัวละครซุนโกคูเนี่ยก็มีต้นแบบคล้ายคลึงกับซุนหงอคงในเรื่องไซอิ๋วครับไม่ว่าจะเป็นเมฆสีทองของโกคูในตอนเด็กนะครับก็ได้ต้นแบบมาจากหงอคงนี่แหละครับหากจะบอกว่าดราก้อนบอลภาคเด็กของโกคูนะครับคือไซอิ๋วเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับและในภาค C นะครับหรือบ้านเราจะเรียกว่า Z นะครับมันก็มีการกล่าวถึงซุนหงอคงด้วยนะครับโรงพยาบาลที่เหล่าตัวละครหลักมักจะไปรักษาตัวกันนะครับชื่อของโรงพยาบาลมีชื่อว่าวูคองมันก็คือซุนหงอคงบ้านเรานั่นแหละครับนี่ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายคนไม่ทันได้สังเกตโกฮังมองพิโกโลนะครับว่าเป็นอาจารย์แต่ในความจริงแล้วพิโกโลมีอายุห่างกว่าโกฮังเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นครับชาวนาเมกเป็นเผ่าพันธุ์ที่โตและแก่เร็วกว่ามนุษย์นะครับชาวไซย่ายังเป็นรองเลยครับคุณจำตอนที่โกคูมันเจอกับพิโกโลได้ไหมครับตอนนั้นน่ะพิโกโลอายุสามขวบเองนะครับโตไวมากแล้วก็มีอีกเรื่องนะครับที่ผมคิดว่าแฟนดราก้อนบอลเนี่ยน่าจะจำกันได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะครับเผ่าพันธุ์ของชาวนาเมกนะครับสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศครับโดยพวกเขาจะคายไข่ออกจากปากเพื่อให้กำเนิดบุตรเป็นไงศัพท์คำพูดกูนึกว่านักวิชาการกด YouTube มันแรงครับพูดตรงไม่ได้ในตอนที่เบจิต้าบุกโลกครั้งแรกนะครับมันจะมีฉากหนึ่งที่เราจะเห็นเฮลิคอปเตอร์ของนักข่าวนะครับสังเกตชื่อเฮลิคอปเตอร์นะครับมันคือ เอ็น ซี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ ซึ่งไอชื่อนี้นะครับมันคือชื่อย่อมาจากยาน ยู เอส เอส Enterprise เอ็น ซี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง จากเรื่อง Star Trek นั่นเองครับซึ่งก็เป็นการบอกได้ว่าอาจารย์อากิระคนแต่งเรื่องนี้นะครับเป็นแฟนตัวยงหนังฮอลลีวูดครับคุณผู้ชมเอาจริงๆตัวละครที่อยู่ในเรื่อง Dragonball เนี่ยมันไม่ได้แค่ based on มาจากไซอิ๋วอย่างเดียวนะครับตัวละครบรูซลีก็เคยปรากฏตัวในเรื่อง Dragonball นะครับแล้วก็ตอนที่ผู้เฒ่าเต่าเขาปลอมตัวเพื่อมาเจอกับโกคูนะครับเขาก็ใช้ชื่อว่าแจ็คกี้ชุนนะครับมันก็เป็นชื่อที่เอามาจากแจ็คกี้ชานหรือเฉินหลงนั่นแหละครับแต่เปลี่ยนจากชานเป็นชุนจาเมทัลลิกไอตัวละครตัวเนี้ยก็ได้ based on มาจากอาร์โนชวาสเนเกอร์หรือคนเหล็กนั่นแหละครับและในเวอร์ชั่นภาคภาษาอังกฤษนะครับนักพากย์เขายังพากย์สำเนียงแบบอาร์โนอีกด้วย
Your clothes. Give them to me. Now.
ทีนี้เรามาฟังใน Dragonball กันครับ
Major Metallatron will not let you get any farther.
ใกล้เคียงอยู่นะศึกระหว่างโกคูกับฟรีเซอร์บนดาวนาเมกนะครับถูกบันทึกสถิติให้เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อนิเมะครับซึ่งศึกนี้ใช้เวลามากกว่าสี่ชั่วโมงเลยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ทางเราได้มาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เก่าแล้วนะครับปัจจุบันผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามีเรื่องไหนมาล้มสถิติหรือยังเดิมทีครับหมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปดคือมนุษย์มาก่อนนะครับ ก่อนจะถูกด็อกเตอร์เกโรจับมาทำเป็นหุ่นยนต์ ซึ่งข้อมูลนี้คุรุรินครับเป็นคนบอกโกคูเอง และในภาค Z หมายเลข สิบเจ็ด ไม่เคยได้เจอกับซุนโกคูแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ แต่หมายเลข สิบเจ็ด รู้จักซุนโกคูครับ เพราะด็อกเตอร์เกโรได้ฝังเรื่องราวของโกคูในระบบความจำของหมายเลข สิบเจ็ด อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว หมายเลข สิบหก นะครับ ได้ต้นแบบมาจากลูกชายแท้ๆของด็อกเตอร์เกโรครับ ทีนี้ในศึกเซลเกมเราได้เห็นโกฮังเนี่ยระเบิดพลังโชว์เทพไปใช่ไหมครับ ตัวละครตัวนี้นะครับเหมือนจะถูก buff ให้โหดขึ้น แต่สุดท้ายก็โดน nerf ครับ แล้วก็เป็นพ่อมาปิดบัญชีตลอด และมันก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันขึ้นมานะครับว่าย้อนไปณตอนนั้นเนี่ยอาจารย์คนแต่งเขาพยายามที่จะดันโกฮังให้ขึ้นมาเป็นพระเอกแทนโกคู แต่เรตติ้งมันไม่ดีครับทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะเอาโกคูกลับมาเพื่อเป็นพระเอก แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็มีคนบอกว่าเรื่องดราก้อนบอลพระเอกจริงๆมันต้องเป็นโกคูอยู่แล้ว คุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะดันโกฮังยังไงสุดท้ายก็จะมีพ่อมาปิดเกมตลอดเลย อาจารย์แกอาจจะตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรตติ้งหรือเปล่า แน่นอนว่าลูกครึ่งชาวไซย่ามันมีพลังแฝงเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าในบทที่อาจารย์อากิระแกปูไว้นะครับ โกฮังไม่ได้ชื่นชอบการต่อสู้ตั้งแต่แรกนะครับ เขาถูกแม่ตัวเองเนี่ยปลูกฝังให้เป็นเด็กเรียนอ่านหนังสือซะมากกว่า ประเด็นนี้ผมหาคำตอบให้คุณผู้ชมไม่ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์คุยกันนะครับ มิสเตอร์ซาตานครับคือตัวละครที่อ่อนแอที่สุดแล้วในเรื่องดราก้อนบอลนะครับ แต่หารู้ไหมว่าเขาชนะศิลปะการต่อสู้หลายอย่างมากกว่าตัวละครหลักซะอีกนะครับ และมิสเตอร์ซาตานยังเป็นตัวละครตัวเดียวที่ไม่เคยตายครับ คุณผู้ชมทราบความหมายของชุดที่โกคูใส่ในตอนจบภาค Z ได้ไหมครับ ว่าทำไมถึงต้องเป็นสีฟ้า อาจารย์อากิระคนแต่งเรื่องนะครับ ได้ให้เหตุผลว่าชุดสีฟ้าหมายถึงชุดที่โกคูนั้นกลายเป็นอาจารย์อย่างเต็มตัว นั่นแหละครับที่มาของชุดสีฟ้า รู้หรือไม่ครับว่าตัวละครจีจี้ภรรยาของโกคูนะครับถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมิลครับในประเทศที่มีการใช้ภาษาลาตินอเมริกาครับเช่นประเทศเม็กซิโกหรือสเปนเป็นต้นครับเนื่องจากคำว่าจีจี้ในภาษาลาตินอเมริกานะครับมันแปลว่าหน้าอกผู้หญิงครับเขาก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เป็นมิลให้มันดูสุภาพขึ้นมา อันนั้นคือในส่วนของต่างประเทศที่บ้านเราครับทำไมสมัยก่อนภาคไทยเนี่ยเขาเรียกโกคูว่าโงกุลบ้าง โมกุลบ้างหงอคงบ้าง แล้วตกลงเนี่ยมันอ่านว่าอะไรกันแน่ เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ถ้าไม่ถูกต้องหรือมีอะไรที่ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ โอเค อย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปนะครับว่า Dragonball เนี่ยเขาอิงเนื้อเรื่องช่วงแรกมาจากนิยายเรื่องไซอิ๋วซึ่งในไซอิ๋วนะครับตัวละครลิงมันมีชื่อว่าซุนวูคอง วูคองเนี่ยถ้าออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะเป็นคำว่า
悟空。
ซึ่งภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า
Goku.
โกคูไม่ได้ชื่อโมกุลและโงกุลกับหงอคงไม่ใช่ชื่อของโกคู
รักไม่ใช่ดวงดาว มื่อพราวแสง
นั่นแหละครับคือที่มาของชื่อตัวละครตัวนี้ และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Dragonball จริงๆผมอยากใส่ภาค จี ที กับ Super ลงไปด้วยนะครับ แต่ข้อมูล สอง เรื่องนั้นจากที่ผมหามาเนี่ยมันยังไม่ค่อยน่าสนใจพอที่จะได้หยิบเอามาพูดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นผมทำเรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับอนิเมะหรือการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปคิดแล้วทำออกมาให้ชมครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง เจ ซี บี กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ เจ ซี บี
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again. Go again.